KIO ซองส้มดีจริงไหมกินแล้วมันเป็นยังไงดูที่จ๋าค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอ งั้นดูออเดอร์ข้างหลังนี้เลยค่ะ อันนี้คือออเดอร์จากลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าเราเปิดตัวไปวันแรกเนี่ย20,000 ซองหมดภายใน 3 นาที 50,000 ซองหมดภายใน 20 กว่าวัน และเมื่อวานค่ะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ 12,500 ซองหมดภายในวันเดียวนะคะ KIO ซองส้มนะคะ กินแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเร็ว อิ่มนานไม่กินจุกจิกบอกระเบิดช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลดสัดส่วนแล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ค่ะ รีวิวเขามีเยอะมาก ทุกคนสามารถไปดูรีวิวได้จากช่องที่จ๋าปักหมุดได้เลยหรือไม่ก็ไปดูรีวิวในตะกร้าก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายอยากจะขอบคุณลูกค้า ทุกท่านมากนะคะ ที่กลับมาอุดหนุนนะคะ KIO จนทำให้ยอดถล่มทลายขนาดนี้และที่สำคัญหลายคนน่ารักมากกลับมารีวิวกลับมาบอกต่อให้กับเราด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าเนี่ยก็คงไม่มีKIO ในวันนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่กินแล้วชอบ อยากที่จะขาย KIO นะคะ วันนี้จ๋าก็เปิดรับสมัครตัวแทนฟรีนะคะ แบบพันธมิตร Affiliate เนาะไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่คุณกินและชอบเท่านั้นเองทำรีวิวของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าขายได้นะคะ ก็เอากำไรไปเลยค่ะ ค่าคอม 10%ใครสนใจก็กดลิงก์ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์คำว่าสนใจก็ได้นะคะ